รถไฟความเร็วสูงไทยจีนถือเป็นหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และยังเป็นก้าวแรกของประเทศสู่ยุคแห่งการเดินทางด้วยระบบรางความเร็วสูงที่มีประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายและเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างแท้จริง โครงการนี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนวิถีการเดินทางของคนไทย แต่ยังมีนัยสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวการค้าและความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับประเทศจีน ที่เป็นคู่ค้าสำคัญ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เริ่มต้นจากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ที่มีเป้าหมายในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมของจีนกับประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โครงการนี้แบ่งออกเป็น 2 ระยะ โดยระยะแรกจะเชื่อมจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดนครราชสีมา และระยะที่ 2 จะขยายจากนครราชสีมาไปยังหนองคาย เพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของลาวและจีน ในปี 2026 ถือเป็นปีสำคัญที่ประเทศไทยจะได้สัมผัสกับการให้บริการของรถไฟความเร็วสูงอย่างเป็นทางการในระยะแรก โดยเส้นทางกรุงเทพมหานคร นครราชสีมามีระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตร ใช้เวลาการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังโคราชเพียงประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที ซึ่งเร็วกว่าเดิมถึง 3 เท่า และยังให้ประสบการณ์การเดินทางที่ทันสมัย ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตัวขบวนรถที่ใช้ในโครงการนี้เป็นเทคโนโลยีจากประเทศจีน ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท CRRC ใช้รุ่นฟุกซิ่งเฮาที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 250-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในขบวนรถมีการออกแบบอย่างหรูหรา มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตั้งแต่ที่นั่งที่กว้างขวางพื้นที่สำหรับวางสัมภาระระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยไปจนถึงบริการ Wi-Fi และหน้าจอข้อมูลสำหรับผู้โดยสาร ในด้านของสถานีรถไฟ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนมีการออกแบบสถานีให้มีความทันสมัย สะดวกต่อการใช้งานและสามารถรองรับผู้โดยสารจำนวนมากในอนาคต สถานีหลักของโครงการได้แก่สถานีกลางบางซื่อ แบงซูแกรนด์สเตชัน ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางของระบบรางในประเทศไทย สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และปลายทางที่นครราชสีมา สำหรับงบประมาณในการก่อสร้างโครงการระยะที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 179,000 ล้านบาท โดยรัฐบาลไทยเป็นผู้ลงทุนทั้งหมด ส่วนประเทศจีนให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิค วิศวกรรมการออกแบบและการฝึกอบรมบุคลากรไทยให้สามารถควบคุมและบำรุงรักษาระบบได้ด้วยตนเองในอนาคต ซึ่งเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับโครงการ หนึ่งในเป้าหมายหลักของโครงการนี้ คือการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งมักจะถูกมองข้ามในแง่ขององค์การลงทุน เมื่อมีรถไฟความเร็วสูงเข้าถึง เมืองต่างๆ เช่นนครราชสีมาขอนแก่นและหนองคายจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งในด้านอุตสาหกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยว นอกจากนั้นการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟไทยจีนกับรถไฟลาวจีน ที่ดำเนินการแล้วในประเทศลาวตั้งแต่ปี 2021 ยังทำให้การเดินทางจากไทยไปยังจีนผ่านลาวกลายเป็นเรื่องง่าย นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงเวียงจันทน์หนองคายแล้วเชื่อมต่อไปยังหลวงพระบางหรือแม้กระทั่งคุนหมิงในประเทศจีนได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องบิน ซึ่งถือเป็นการเปิดประตูเศรษฐกิจและวัฒนธรรมระหว่างประเทศอย่างแท้จริง ในปี 2026 นี้ความคาดหวังของประชาชนไทยต่อระบบรถไฟความเร็วสูงมีความชัดเจนยิ่งขึ้น หลายคนรอคอยโอกาสที่จะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางรูปแบบใหม่ที่รวดเร็ว ปลอดภัยและทันสมัยการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปอีสานไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไม่ต้องใช้เวลาเกือบ 4-6 ชั่วโมงในการขับรถหรือโดยสารรถทัวร์ แต่สามารถถึงปลายทางได้ภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมงกว่าๆ นอกจากนี้รถไฟความเร็วสูงยังช่วยลดปริมาณการใช้รถยนต์ส่วนตัวซึ่งนำไปสู่การลดมลพิษ ลดอุบัติเหตุและยังส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของรัฐบาลไทยในระยะยาว อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศตามมาด้วย เมื่อประเทศไทยมีระบบรางความเร็วสูง บริษัทเอกชนจำนวนมากจะเข้ามาลงทุนในพื้นที่ใกล้สถานี โดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรมโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC และโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่นๆ ทั้งนี้จะเกิดการจ้างงานใหม่การหมุนเวียนของเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสทางธุรกิจอย่างมากมาย สำหรับแผนการในระยะยาวเมื่อโครงการระยะที่ 2 เสร็จสิ้นและเชื่อมต่อจากนครราชสีมาไปยังหนองคายได้สำเร็จ ระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายโลจิสติกส์ที่เชื่อมต่อระหว่างไทย ลาวและจีนเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงแค่ด้านเศรษฐกิจหรือการเดินทาง แต่ระบบรถไฟความเร็วสูงยังมีบทบาทสำคัญต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่สามารถเข้าถึงการคมนาคมที่สะดวกและทันสมัยได้มากขึ้น เช่นนักเรียนนักศึกษาและผู้ใช้แรงงานที่จะสามารถเดินทางกลับบ้านหรือไปทำงานได้อย่างรวดเร็วและประหยัดเวลา แม้ว่าโครงการนี้จะใช้เวลาในการก่อสร้างนาน และต้องเผชิญกับปัญหาหลายประการ ทั้งด้านงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างและการเวนคืนที่ดินแต่เมื่อถึงจุดที่สามารถให้บริการได้จริง ก็จะเป็นผลสำเร็จที่คุ้มค่ากับการรอคอย และกลายเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาระบบรางในภูมิภาคอื่น ๆ ของประเทศต่อไป เช่นเส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ หรือเส้นทางสู่ภาคใต้ในอนาคต ในที่สุดปี 2026 จะกลายเป็นปีที่คนไทยได้รู้จักกับคำว่า รถไฟความเร็วสูง อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่เพียงในข่าวหรือนิทรรศการ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่สามารถจับต้องได้ เดินทางได้และใช้ชีวิตร่วมกับมันได้ในทุกวัน ความฝันขององค์การมีระบบขนส่งมวลชนที่เทียบเท่ากับประเทศพัฒนาแล้วกำลังจะเป็นจริง และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือ ความวิริยะอุตสาหะและความมุ่งมั่นของคนไทยร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างจีน หากคุณกำลังรอคอยอนาคตที่การเดินทางกลายเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพรถไฟความเร็วสูงไทยจีนคือคำตอบของคุณแล้วพบกันบนชานชาลาในปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Car เพื่อไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ การขนส่งและเทคโนโลยีในอนาคตขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการให้เพิ่มคำพูดด้านเทคนิค แผนที่หรือกราฟิกแนะนำภายในสคริปต์นี้ บอกได้เลยครับ